ไม่ว่าจะร้อยไม่ว่าจะล้านนะครับไม่ว่าจะล้านร้อยนะครับร้อยล้านก็ตามนะครับตอนนี้นะครับคนไทยทั้งประเทศนะครับสามารถนะครับร่วมกันนะครับจะซื้อหรือจะขายนะครับเสนอตรงไปตรงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสามารถนะครับเสนอตรงไปตรงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับบางท่านอยากขายล้านบางท่านอยากซื้อร้อยนะครับ ก็เป็นภาพสมัครใจนะครับเราสามารถประกาศได้เพราะมันเป็นของของเราถูกต้องไหมครับของของเราเราประกาศได้ว่าเราจะขายเท่าไหร่นะครับเราจะขายเท่าไหร่เราจะซื้อเท่าไหร่ก็เป็นเงินของเรานะครับเราไม่สามารถบังคับการซื้อการขายได้ก็จริงนะครับแต่ในเมื่อนะครับถ้าเพื่อนๆคอมเมนต์มาแล้วว่าจะซื้อเท่านี้จะขายเท่านี้นะครับถ้าตีเห็นว่าราคานี้เหมาะสมนะครับตีก็จะมาขยี้เพิ่มเติมนะครับโดยนำคอมเมนต์ของท่านเนี่ยนะครับขึ้นมาเลยนะครับโชว์เลยว่าเอ้ยราคานี้ดีแล้วนะครับราคานี้เหมาะแล้วนะครับเพื่อนๆก็เสนอมาเลยนะครับว่าจะร้อยหรือจะล้านหรือจะล้านหรือจะร้อยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจไม่กล้าเสนอนะครับเพื่อนๆก็กดดูราคากลางก่อนได้นะว่าราคากลางที่ดีนะครับควรเป็นเท่าไหร่นะครับกดดูตรงนี้เลยนะครับกดดูตรงนี้เลยนะครับว่าราคากลางที่ดีเป็นเท่าไหร่แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาเลยนะครับจะขายเท่าไหร่จะซื้อเท่าไหร่นะครับ